สัปดาห์ก่อนเราคุยกันเรื่อง unfair advantage นัทได้อธิบายเรื่องฐานรากของโมเดลนี้แล้วก็เสาต้นที่ 1 แล้วก็ต้นที่ 2 ซึ่งก็คือเงินแล้วก็ความฉลาด 5 แบบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่เสาหลักต้นที่ 3 ซึ่งก็คือ L Location and Luck ค่ะ สถานที่และโชคนั่นเอง คุณคงไม่ได้แปลกใจว่า location เนี่ยมันมีผลต่อ unfair advantage แต่คุณคงจะสงสัยว่าผู้เขียนใส่เรื่องโชคลงมาทำไมกันนะ หลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเนี่ยก็จริงอยู่ว่าเราสามารถควบคุมได้หลาย ๆ ปัจจัยใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือความควบคุมของเราโผล่ขึ้นมาอยู่ดีล่ะค่ะ เป็นต้นว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ว่าเราจะไปเกิดที่ไหน เราเลือกไม่ได้ว่าตอนเด็กเราจะถูกเลี้ยงดูมายังไง เราจะเกิดในช่วงที่บ้านเมืองมีศึกสงคราม เป็นยุคข้าวยากหมากแพง หรือว่าเป็นยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟู สิ่งเหล่านี้ที่อยู่นอกเหนือความควบคุมของเรา ผู้เขียนของเราทั้งสองท่านเนี่ยเรียกมันว่าโชคค่ะ ผู้เขียนทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าโชคมีบทบาทสำคัญในการประสบความสำเร็จของพวกเขานะคะ อย่างคุณแอชอาลีก็ให้เครดิตความสำเร็จของตัวเองว่า ตัวเขาโชคดีที่มีทักษะที่เป็นที่ต้องการในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าในขณะที่เพื่อนๆไปเรียนหนังสือ ตัวเขาต้องไปทำงานพาร์ทไทม์และในร้านค้าที่เขาบังเอิญว่าทำพาร์ทไทม์อยู่เนี่ยก็มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ ก็เลยเป็นว่าเขาได้คลุกคลีกับการใช้คอมพิวเตอร์ไปโดยปริยาย เขาชอบคอมก็เลยไปตามหาหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาอ่านเพิ่ม จนสามารถสร้างเว็บไซต์ได้เองตั้งแต่ในช่วงปี 90 แล้วเขายังบังเอิญมีเพื่อนที่พ่อเปิดร้านขายรองเท้า และพ่อเพื่อนก็อนุญาตให้ตัวเขาเอารองเท้าไปโพสต์ขายออนไลน์ได้ด้วย เว็บไซต์ขายรองเท้านั้นได้รับรางวัล ก็เลยมีการตีพิมพ์เกี่ยวกับเขาและเว็บไซต์ที่เด็กอายุ 15 คนหนึ่งทำขึ้นมา แล้วก็บังเอิญอีกว่าผู้บริหารคนหนึ่งได้อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเข้า ถึงได้ให้คนติดต่อมาทาบทามเขาให้ไปทำงานด้วยในภายหลัง การทำงานหนักก็เรื่องหนึ่ง ทักษะก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่เหลือคุณแอชเรียกสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเขาว่าโชคค่ะ ฝั่งคุณฮัสซันก็มองว่าตัวเองโชคดีเหมือนกันนะคะ ที่พ่อแม่พาเขาหนีออกมาจากอิรักตั้งแต่ตัวเอง 3 ขวบ แล้วก็เลือกมาตั้งถิ่นฐานในอังกฤษ ก็เลยทำให้เขาได้ unfair advantage หลายอย่างเลยจากการเป็นพลเมืองชาวอังกฤษ ไม่อย่างนั้นชะตาชีวิตเขาก็คงเติบโตมาอย่างยากลำบากด้วยภัยสงคราม และชีวิตก็คงไม่ได้ต่างจากสาวน้อยขอทานที่เขาเคยเจอ แล้วคุณก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมผู้เขียนถึงได้จัดให้สถานที่กับโชคอยู่ในหมวดเดียวกันได้ล่ะ ถ้าคุณสงสัยวันนี้มาหาคำตอบไปด้วยกัน วันนี้อยู่ดีๆ คุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นัดอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ แนวคิดเรื่องโชคสำหรับโมเดล Unfair Advantage เนี่ยจะยึดนิยามคำว่าโชคตามที่ดร.ริชาร์ด ไวส์แมน อาจารย์ด้านจิตวิทยาอธิบายไว้นะคะ โชคก็คือการอยู่ถูกที่ถูกเวลาและมีทัศนคติที่ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคนเขียนทั้งสองถึงได้จัดให้ Location อยู่ในหมวดเดียวกับ Luck นะคะ งั้นเราไปเริ่มกันที่นิยามความโชคดีตัวแรกกันเลย การอยู่ให้ถูกที่ค่ะ เรย์ ครอก ผู้บริหารที่เป็นคนบุกเบิกขยายสาขาแมคโดนัลด์ไปทั่วโลกนะคะ กล่าวไว้ว่า 2 สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมีถ้าอยากประสบความสำเร็จก็คือ 1. อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา 2. ทำข้อ 1 ให้เกิดขึ้นให้ได้ จริงอยู่ว่าเราไม่สามารถเลือกสถานที่เกิดของตัวเราเองได้ แต่คนเราสามารถย้ายถิ่นฐานไปยังสถานที่แห่งใหม่ได้ และนั่นก็คือข้อดีของ unfair advantage เรื่องสถานที่ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจประเด็นสำคัญของเรื่องสถานที่ก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือต้องเข้าใจเรื่องคลัสเตอร์ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงได้มีย่านร้านอาหารอร่อย ถนนที่โด่งดังเรื่องงานฝีมือ ย่านที่โด่งดังเรื่องที่เที่ยวกลางคืน ย่านคนจีนตามเมืองต่างๆทั่วโลก หรือร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เรียงติดกันเต็มไปหมดในห้างสรรพสินค้า ทั้งที่พวกเขาขายของแบบใกล้เคียงกันมากเลยนะ มาเปิดร้านติดๆกันแบบนี้ พวกเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรง แล้วมันจะเป็นการแย่งลูกค้ากันหรอกหรอ อันนั้นคือแค่ระดับร้านค้านะคะ ถ้าเราลองดูตัวอย่างแบบสเกลที่มันใหญ่กว่านั้นอีก ก็อย่างเช่น ฮอลลีวูด บอลิวูด วอลสตรีท หรือว่าซิลิคอนแวลลีย์ ในพื้นที่เหล่านี้จะมีบริษัทต่างๆที่ทั้งทำธุรกิจแบบเดียวกันเลย แล้วก็ธุรกิจที่คอยเป็นฝ่ายสนับสนุนธุรกิจพวกนั้นด้วย มาตั้งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน เราก็เลยทำให้บริเวณนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจนกลายเป็นว่าชื่อสถานที่ชื่อถนนก็จะไม่ได้เป็นแค่ชื่อถนนอีกต่อไป แต่ชื่อของสถานที่แห่งนั้นมีค่าเทียบเท่ากับวงการวงการหนึ่งเลยทีเดียว อย่างเช่น ฮอลลีวูด และบอลิวูด หมายถึงวงการภาพยนตร์ วอลสตรีท คือย่านการเงินและการลงทุน ซิลิคอนแวลลีย์ คือแหล่งกำเนิด Startup และเทคโนโลยีใหม่ๆของโลก การที่ธุรกิจมาอยู่รวมตัวกันในลักษณะนี้เรียกว่าคลัสเตอร์ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ให้คำอธิบายคลัสเตอร์ว่ามันคือการรวมกลุ่มของธุรกิจและสถาบันที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินกิจกรรมอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน โดยมีความร่วมมือเกื้อหนุนเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอย่างครบวงจร เพราะว่าอยู่รวมกันเป็นคลัสเตอร์ก็เลยทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ทำให้ทุกคนในคลัสเตอร์ได้ประโยชน์ ก็เลยทำให้ธุรกิจในคลัสเตอร์สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วด้วยสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนให้เกิดการเติบโตทางธุรกิจเป็นพิเศษค่ะ มาดูประโยชน์ของการทำงานในคลัสเตอร์กันนะคะ ข้อแรกก็คือมีสาธารณูปโภคครบครันค่ะ นอกเหนือจากเขตเมืองหลวงหรือว่านิคมอุตสาหกรรมแล้ว ลองคิดภาพเมืองที่ทุกวันนี้กลายเป็น Digital Nomad Hub ตามจุดต่างๆของโลกดูนะคะ เมืองที่กลายเป็นแหล่งรวมตัวของคนทำธุรกิจลักษณะเดียวกันเนี่ย มันจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นมีโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น ทำให้ทำงานได้สะดวกสบาย อย่างเช่น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ระบบการขนส่งที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะทางต่างๆ ก็เลยทำให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็สะดวกสบายค่ะ ประโยชน์อย่างที่ 2 ก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของคลัสเตอร์จะช่วยลดต้นทุนการผลิตได้นะคะ เนื่องจากว่าเกิดการใช้ทรัพยากรร่วมกันกับธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็เลยเป็นการลดต้นทุนจาก Economy of Scale ค่ะ อย่างเช่นในปี 1950 ตอนที่คุณวิลเลียมช็อกลีย์ย้ายบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของเขาไปตั้งไว้ที่ซิลิคอนแวลลีย์ด้วยเหตุผลว่าเขาต้องการดูแลคุณแม่ที่ป่วยนะคะเซมิคอนดักเตอร์ของเขาเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้ามากนะคะ ก็เลยช่วยผลักดันให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็ดึงดูด Startup หน้าใหม่ให้เข้ามาอยู่ในซิลิคอนแวลลีย์มากขึ้น ทั้งช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆได้สะดวกมากขึ้นด้วย ประโยชน์อย่างที่ 3 เป็นเรื่องเงินทุนนะคะ เวลาธุรกิจประเภทเดียวกันมาอยู่รวมกันเนี่ย ก็จะดึงดูดความสนใจของนักลงทุนได้มากกว่าธุรกิจตั้งอยู่โดดๆนะคะเราก็เลยจะเห็นว่าในย่านที่มี Startup อยู่รวมกันมากๆ มันจะมีบริษัท Venture Capital เขาไปตั้งอยู่ในนั้นเลยนะคะ ก็เลยช่วยเพิ่มโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นค่ะ ประโยชน์อันดับ 4 จะเป็นเรื่องทักษะของแรงงานนะคะ คลัสเตอร์เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ ถ้าที่ไหนมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นเนี่ยก็เดาได้เลยว่าไม่ไกลจากคลัสเตอร์ตรงนั้นจะต้องมีมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม ศูนย์กลางของย่าน Startup จะตั้งอยู่ในบริเวณที่มีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศตั้งอยู่ ความใกล้ชิดกันระหว่างมหาวิทยาลัยชั้นนำ สถาบันวิจัย แล้วก็ย่านธุรกิจเนี่ยจะช่วยให้เกิดการจ้างงาน มีตำแหน่งงานไว้รองรับบัณฑิตจบใหม่ และฝั่งธุรกิจเองก็จะแน่ใจว่าจะมีการผลิตบัณฑิตที่มีทักษะสูง ป้อนเข้ามาสู่ตลาดแรงงานอย่างต่อเนื่องนะ อย่างเช่นหนึ่งในเหตุผลที่ซิลิคอนแวลลีย์กลายมาเป็นซิลิคอนแวลลีย์อย่างที่เราเห็นกันนะคะ ก็เพราะว่าไม่ไกลจากซิลิคอนแวลลีย์มีมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยระดับโลกทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และก็คณิตศาสตร์ตั้งอยู่ มหาวิทยาลัยนั้นก็คือสแตนฟอร์ดนั่นเองค่ะ ประโยชน์อันดับถัดมาเรียกว่า knowledge spillover นะคะ หรือก็คือการถ่ายทอดความรู้ให้กันอย่างไม่เป็นทางการ คุณลองคิดภาพคนที่ทำงานในธุรกิจคล้ายๆกัน ใช้ชีวิตอยู่ในย่านเดียวกันสิคะ ว่านอกเวลางานของเขาจะเป็นยังไง เขาก็น่าจะเจอกันในร้านอาหาร ในบาร์ ในร้านกาแฟ อาจจะพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน หรือเขาอาจจะเป็น roommate กันก็ได้ แต่ละคนก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนร่วมกันมาทั้งนั้น เวลาที่เขาเจอกันบทสนทนามันก็ต้องเป็นการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการอยู่แล้ว มันต้องเกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาที่เจอตอนทำงาน เครื่องมือตัวใหม่ตัวนั้นตัวนี้น่าสนใจนะ บริษัทนี้กำลังขยายกิจการ กำลังต้องการจ้างงานในตำแหน่งนั้นนี้เพิ่มเติมอยู่นะ แล้วก็เรื่องอื่นๆ การใช้ชีวิตอยู่ในคลัสเตอร์ก็จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้และนวัตกรรมแบบไม่เป็นทางการระหว่างบริษัทที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะคะก็เลยยิ่งช่วยให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็กระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมได้ไวยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ประโยชน์อย่างที่ 6 ของการอยู่รวมกลุ่มกับคลัสเตอร์จะเป็นเรื่องบรรยากาศค่ะ มีคำกล่าวว่าเราจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุด เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้ประกอบการและคนทำงานที่มีความมุ่งมั่น มีแนวคิดในการทำงานคล้ายกัน ก็จะช่วยผลักดันกันและกันให้ทุกคนเติบโตเดินหน้า ช่วยส่งเสริมให้บรรยากาศในการทำงานเกิดขึ้นนะคะ เร่งให้เกิดการค้นคว้าแล้วก็พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ และเราก็จะมี productivity สูงตามไปด้วยค่ะ แน่นอนว่าถ้าประวัติการทำงานของคุณเนี่ยคือคุณเคยทำงานที่ฮอลลีวูดหรือว่าร่วมงานแฟชั่นวีคที่นิวยอร์กแล้วก็คนก็จะมองว่าคุณจริงจังกับงานที่คุณทำอยู่แบบเพิ่มสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทันทีนะคะ การทำงานในแหล่งที่คนในวงการของคุณเขารวมตัวกันเนี่ยมันเหมือนเป็นการอวยยศชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งสามารถยกระดับสถานะทางสังคมของคุณและธุรกิจของคุณได้ทันที ลองคิดภาพย่านแต่ละย่านในกรุงเทพดูก็ได้นะคะ ธุรกิจที่ตั้งอยู่ที่ทองหล่อหรืออารีก็ย่อมไม่เหมือนกับธุรกิจที่ตั้งอยู่ที่ห้วยขวางหรือว่าสีลม ธุรกิจที่ตั้งอยู่ที่สาทรก็ไม่เหมือนธุรกิจที่ตั้งอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ แต่ละย่านมีภาพลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน และบรรยากาศของผู้คนในแต่ละโซนก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ทีนี้พอมีคนย้ายเข้ามาใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานในคลัสเตอร์มากเข้ามากเข้าเนี่ย ก็จะทำให้ค่าครองชีพในบริเวณนั้นสูงตาม ค่าจ้างแรงงานบริเวณนั้นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย และค่าเช่าที่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ พอเจอต้นทุนการดำเนินงานแบบนี้เนี่ย มันก็เลยบีบให้ธุรกิจใหม่ๆ ต้องไปมองหาทำเลอื่นที่ราคาย่อมเยากว่านะคะ ก็เลยทำให้มีคนตัดสินใจย้ายไปอยู่เมืองรองหรือว่าเมืองเล็กแทน ซึ่งทุกวันนี้พวกเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เลยทำให้การทำงานสะดวกมากขึ้น ยิ่งถ้าลูกค้าของเราเป็นลูกค้าที่ติดต่อผ่านออนไลน์เป็นหลักเนี่ย การเลือกไปดำเนินกิจการในเมืองรองหรือว่าเมืองเล็กที่มีค่าครองชีพต่ำกว่า ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของธุรกิจลงได้มากเลยค่ะ แล้วเวลาจ้างงานทุกวันนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะจัดจ้างคนจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกรับสมัครแรงงานเป็นคนในท้องถิ่นให้มาทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ ประเด็นที่ 3 ของเรื่องสถานที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ค่ะ คุณอาจจะมองว่าธุรกิจทุกวันนี้มันก็ตั้งอยู่บนโลกออนไลน์ทั้งนั้นแหละ ทำเลเนี่ยยังจะสำคัญอยู่อีกหรอ ทำเลที่ตั้งของธุรกิจยังจะสำคัญอีกหรอ คำตอบก็คือทำเลที่ดีบนโลกออนไลน์ คือการมีอันดับการ search ที่ดีค่ะ ธุรกิจของเรามีอันดับการ search ติดอยู่ในหน้าแรกของ Google หรือเปล่า หรือถ้าลูกค้าไปกด search ในแพลตฟอร์มอื่นน่ะ ธุรกิจของเราแสดงผลขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆหรือเปล่า ด้วยพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนทุกวันนี้เนี่ยเขาจะไม่เสียเวลาไปเปิดดูผลการ search หน้าที่ 2 ดังนั้นถ้าลำดับการ search ดี search เจอธุรกิจของเราง่าย อันดับของเราอยู่สูงเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจของเราดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ประเด็นสำคัญของสถานที่เรื่องที่ 4 ก็คือ แน่นอนว่าถ้าทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องดูว่าลูกค้าของเราเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่ไหน และถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพก็ไม่มีตัวอย่างไหนจะเห็นชัดไปกว่าเรื่องของ Huda Kattan อีกแล้วค่ะ Huda Kattan เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องสำอาง Huda Beauty ค่ะ ด้วยทุนตั้งต้น 6,000 เหรียญหรือประมาณ 200,000 บาท ที่เธอขอยืมเงินมาจากพี่สาว 10 ปีผ่านไปปัจจุบัน Huda Beauty มีมูลค่าธุรกิจมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญ และนิตยสาร Forbes ได้จัดอันดับให้ Huda Kattan ติดอันดับที่ 22 ของนักธุรกิจหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ เรามาย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของ Huda Kattan แล้วลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าเธอใช้ unfair advantage อะไรไปบ้าง ฮูดาเกิดในโอคลาโฮมา มีพ่อแม่ที่อพยพมาจากอิรักค่ะ เพราะว่ามีเชื้อสายตะวันออกกลาง เธอก็เลยหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนๆที่เป็นฝรั่งเลย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่สวย หน้าตาไม่เห็นเหมือนคนอื่น สีผิวก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วย เป็นผลทำให้ฮูดาเริ่มสนใจการแต่งหน้ามาตั้งแต่อายุ 9 ขวบค่ะ พอโตขึ้นฮูดาก็เลือกเรียนด้านธุรกิจ จบมาก็ไปทำงานด้านการเงิน นึกว่าตัวเองจะชอบ แต่พอได้ทำจริงๆแล้วค้นพบว่าตัวเองไม่ชอบงานการเงินเลยค่ะ ในขณะที่สับสนว่าชีวิตจะไปยังไงต่อดี ทางบ้านก็บอกว่าในเมื่อเธอชอบแต่งหน้า แล้วทำไมไม่ไปให้สุดล่ะ ไปเรียนแต่งหน้าให้เป็นจริงเป็นจังดูสิ ว่าแล้วฮูดาก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากโอคลาโฮมาเดินทางไป LA เพื่อไปเรียนกับโจบาลาสโก หนึ่งในโรงเรียนสอนแต่งหน้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในอเมริกาค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะว่าฮูดาเลือกไปเรียนที่ LA ทั้งที่โรงเรียนสอนแต่งหน้าน่ะที่ไหนก็มี แล้วที่ LA มันมีอะไรพิเศษยังไงหรอ LA เป็นที่ตั้งของฮอลลีวูดใจกลางของวงการบันเทิงค่ะ เพราะว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นฮูดาก็เลยมีโอกาสในการสร้างเครือข่ายของตัวเอง ฮอลลีวูดเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมบันเทิง ทำให้เธอได้รู้จักช่างแต่งหน้า คนดัง แล้วก็มืออาชีพในวงการบันเทิงสาขาต่างๆ และเพราะว่าอยู่ใกล้ฮอลลีวูด ก็เลยทำให้ฮูดาเข้าถึงเทรนด์ความงาม แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ด้านความงามได้เร็วกว่าคนอื่น ซึ่งจุดนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับช่างแต่งหน้า และเพราะว่าอยู่ใน LA เธอก็เลยมีโอกาสมากมายที่จะได้ร่วมงานกับมืออาชีพในวงการความงามและแฟชั่น ทั้งกองถ่ายภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ ถ่ายปกนิตยสารแฟชั่น แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆ ที่เมืองนี้มีจัดตลอดเวลา ก็เลยช่วยเพิ่มประสบการณ์การแต่งหน้า แล้วก็สร้างผลงานใส่ portfolio ของตัวเอง LA เป็นแหล่งรวมตัวของคนทำงานในธุรกิจสร้างสรรค์ ก็เลยทำให้เธอได้ร่วมงานกับช่างภาพ สไตลิสต์ ช่างแต่งหน้าคนอื่นๆ ยิ่งทำให้เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานของเธอขยายกว้างออกไปเรื่อยๆค่ะ ที่ LA ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่แล้วก็ฐานการผลิตของเครื่องสำอางแบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์เลยนะคะ Huda ก็เลยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ความงามตัวใหม่ล่าสุดได้ก่อนช่างแต่งหน้าที่อาศัยอยู่ในเมืองอื่นค่ะ LA ยังมีวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นที่ไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีการจัดงานพรมแดงตลอดทั้งปีตลอดเวลาเลยค่ะ ทั้งงานประกาศรางวัลแล้วก็เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งช่างแต่งหน้าก็จะมีโอกาสทำงานกับลูกค้าที่มีชื่อเสียง ทำให้คนทั่วไปรู้จักชื่อของ Huda เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะคะ LA ยังเป็นเมืองที่ผู้คนให้ค่ากับความสวยความงามแล้วก็ความบันเทิงมากกว่าที่อื่นๆ ก็เลยทำให้ที่นี่คือตลาดการจ้างงานที่เฟื่องฟูมากๆสำหรับช่างแต่งหน้าแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามค่ะ เราลองมาดูชีวิต1วันของ Huda Kattan สมัยที่เธอเรียนแต่งหน้าที่ LA นะคะว่าวันๆเธอทำอะไรบ้าง กลางวันก็ไปเรียนแต่งหน้า แต่นอกเวลาเรียนเธอเริ่มทำบล็อกทำ IG แล้วก็ทำ YouTube สอนแต่งหน้าค่ะ ถ้าว่างเธอก็จะไป hang out ทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ได้เจอผู้คนจากหลากหลายวงการทั้งช่างภาพ ช่างทำผม สไตลิสต์ ช่างแต่งหน้า Huda เป็นคนชอบเข้าสังคม เป็นคนเปิดเผย เป็นคนมีฝีมือเรื่องการแต่งหน้า และเธอก็เป็นคนขยันด้วย เพื่อนๆก็เลยแนะนำเธอให้ไปทำงานกับคนนั้นสิ คนนี้สิ จนเธอได้ไปเป็นช่างแต่งหน้าให้กับคนดัง อย่างอีวาลองเกเรีย แล้วก็นิโคลริชชี่ค่ะ ปีแรกๆ บล็อกของ Huda ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่าเธอก็ยังคงทำบล็อกทำ YouTube แล้วก็ IG ของตัวเองต่อไป จุดเปลี่ยนสำคัญของ Huda อยู่ที่เธอมาลองวิเคราะห์ตัวเองว่า ด้วยฝีมือการแต่งหน้าแบบที่เธอมีอยู่เนี่ย เธอจะมี Impact สูงสุดกับใคร แล้ว Huda ก็ได้คำตอบว่าก็ต้องกับคนที่มีลุคแบบเดียวกับเธอ ลุคตะวันออกกลางแบบเธอไงล่ะ Huda ก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ดูไบค่ะ พอย้ายไปดูไบเนี่ย เธอไม่สามารถหาขนตาปลอมแบบที่ตัวเองต้องการได้นะคะ เธอก็เลยทำขนตาปลอมแบบที่อยากได้ขึ้นมาใช้เอง แล้วก็เปิดตัวให้ขนตาปลอมเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์แรกของ Huda Beauty ด้วยเงินลงทุนตั้งต้น 6,000 เหรียญที่ยืมมาจากพี่สาว Huda เป็นคนที่โตขึ้นมากับการเข้า Sephora ก็เลยตั้งใจแน่วแน่มากว่าฉันจะต้องเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปวางขายที่ Sephora ในดูไบให้ได้ เพราะว่าเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดีว่าลูกค้าต้องการอะไร ก็เลยทำให้ขนตาปลอมของเธอเนี่ยขายดีมากๆ กระทั่งว่าคิมคาร์ดาเชียนก็ยังใช้ขนตาปลอมของเธอ ปัจจุบัน Huda ทำงานแต่งหน้าให้กับบรรดาคนดังและเชื้อพระวงศ์ Huda Beauty กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก แล้ววันนี้ยอดผู้ติดตามบน YouTube ของเธอก็คือ 4.13 ล้าน Subscriber ค่ะ ถ้าคุณเข้าใจเสาหลักของ Unfair Advantage ครบทั้ง 5 ต้นแล้ว ลองกลับมาฟังเรื่องราวของ Huda Kattan อีกรอบนะคะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนี้ใช้ Unfair Advantage ไปมากมายมหาศาลจริงๆ สรุปก็คือคุณจะถือว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติของ unfair advantage เรื่องอยู่ถูกที่ เมื่อคุณใช้ประโยชน์จากการอยู่ในคลัสเตอร์ หรือคุณได้เปรียบเรื่องต้นทุนค่าครองชีพ คุณอยู่ในทำเลที่จัดหาแรงงานที่มีทักษะมาทำงานกับคุณได้ง่าย ลูกค้าเข้าถึงธุรกิจของคุณได้ง่าย สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่เอื้อต่อการเพิ่ม productivity นะคะ อย่างเช่นบางคนทำงานที่บ้านก็ช่วยลดเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาที่ใช้ในการเดินทางได้ก็จริง แต่ว่าการทำงานในชุดนอนทั้งวันเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็สุขภาพจิตในระยะยาวได้นะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราไปทำงานใน co-working space หรือว่าเช่าพื้นที่เนี่ย มันทำให้เกิดค่าใช้จ่ายก็จริง แต่ว่าที่นั่นทุกคนมาเพื่อทำงาน แล้วบรรยากาศตรงนั้นมันก็จะกระตุ้นให้เราทำงานตามไปด้วย ให้ลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียดูนะคะว่าผู้คนที่เราเจอที่ co-working space เนี่ยมันจะเป็นการช่วยเราขยายเครือข่ายในวงสังคมที่เอื้อประโยชน์ในการทำงานของเราหรือเปล่า สถานที่ไหนถึงจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จสำหรับตัวเรากันแน่ ถัดมาก็คือธุรกิจของคุณติดอันดับการ search ในหน้าแรกหรือว่าลำดับต้นๆหรือเปล่า หน้าตาเว็บไซต์หรือว่าหน้าเพจส่งเสริมภาพลักษณ์ของธุรกิจของเราไหม และเราได้อยู่ในที่ที่ลูกค้าของเราเขาไปรวมตัวกันหรือยัง ถัดจากการอยู่ถูกที่แล้วก็ต้องอยู่ถูกเวลาด้วยนะคะ ธุรกิจกับการมาให้ถูกเวลานี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ เวลาในการปล่อยสินค้าและบริการมีแค่ 3 แบบเท่านั้นค่ะ ก็คือมาก่อนการ มาช้าเกินไป แล้วก็มาถูกเวลา การมาก่อนการก็คือเข้าตลาดเร็วเกินไปค่ะ การเป็นเจ้าแรกในตลาดเนี่ยก็ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่มันก็ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าลูกค้าไม่เข้าใจว่าสินค้าและบริการของเราคืออะไร แล้วเราจะต้องเป็นคน educate ตลาด ซึ่งการทำให้คนเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไร เป็นการทำการตลาดที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ แบบที่2ก็คือมาช้าเกินไป ก็คือในตลาดมีคู่แข่งอยู่มากมายเต็มไปหมดแล้ว มีผู้ครองตลาดนั้นไปเรียบร้อยแล้ว เช่น ถ้าวันนี้คุณจะทำ Search Engine ตัวใหม่มาแข่งกับ Google น่ะ ก็คงสำเร็จได้ยาก เว้นแต่ว่าคุณจะปลีกตัวไปสร้างเครื่องมือใหม่ แพลตฟอร์มใหม่ หรือนวัตกรรมใหม่แบบที่ปฏิวัติวงการแบบเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคไปเลย อย่างเช่นสร้าง ChatGPT เป็นต้นนะคะ เวลาแบบที่3ก็คือมาถูกเวลาค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายว่าการมาถูกเวลาก็คือการปล่อยสินค้าและบริการให้กับตลาดที่อยู่ในช่วงขาขึ้น มีแนวโน้มเติบโต และตอนนี้ขนาดตลาดยังเล็กอยู่ค่ะ ตัวอย่างของการอยู่ถูกเวลานะคะ ก็ไม่มีใครที่จะทำได้ดีไปกว่า Deliveroo แล้วค่ะ ตัวอย่างของ Deliveroo นี้นัดได้เล่าไปบ้างแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้จะขอเสริมในส่วนที่ยังไม่ได้เล่า ก็คือว่าคุณวิลชูผู้ก่อตั้ง Deliveroo เนี่ยเขาทำงานในออฟฟิศที่นิวยอร์กมานานนะคะ ชินกับการ Delivery อาหารที่นั่นที่ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกสบาย พอย้ายมาทำงานที่ลอนดอนเราก็พบว่าระบบ Delivery ที่นี่ไม่โอเคเลย เขาก็มองเห็นโอกาสธุรกิจที่ดูจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าตอนแรกที่เขาตั้งใจเนี่ยคือเขาไม่ได้จะให้บริการทั่วทั้งลอนดอนนะคะ เขามองว่าจะบริการเฉพาะย่านเชลซี ซึ่งเป็นย่านที่มีกำลังซื้อสูง ลูกค้ามีฐานะดีค่ะ และอาหารที่จะเข้าไปให้บริการก็จะไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไป แต่ว่าเป็นร้านอาหารระดับพรีเมียมที่ปกติไม่มีบริการ Delivery นะคะ คุณวิลชูเขามีไอเดียที่จะทำ Deliveroo มาตั้งแต่ปี 2004 แล้วค่ะ แต่เขาก็รอมาจนถึงปี 2013 เพราะว่ามองว่าธุรกิจนี้ยังขาดเทคโนโลยีที่จำเป็น นั่นก็คือระบบ tracking แล้วก็แท็บเล็ตค่ะ 9 ปีผ่านไปพอเทคโนโลยีพร้อม คุณวิลชูก็พร้อมทำตามแผนที่เขาวางไว้แล้วเช่นกัน ตอนที่ Deliveroo เปิดตัวในลอนดอน ตอนนั้นยังไม่มีคู่แข่งคนสำคัญ ตลาดยังไม่มีผู้เล่นหลักค่ะ ก็เลยทำให้คุณวิลชูสามารถเข้ายึดตลาด Delivery ได้อย่างรวดเร็ว ความอดทน การรอคอย แล้วก็การเตรียมแผนงานให้พร้อมตลอด 9 ปีของคุณวิลชู ได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างงดงามนะคะ Deliveroo ประสบความสำเร็จกลายเป็นยูนิคอร์นในปี 2017 ด้วยมูลค่าธุรกิจสูงกว่า 1,000 ล้านเหรียญค่ะ อยู่ถูกที่แล้ว อยู่ถูกเวลาแล้ว นิยามความโชคดีข้อที่ 3 ก็คือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องค่ะ ถ้าถามว่ามีวิธีที่ทำให้คนเราโชคดีเพิ่มขึ้นบ้างไหม คำตอบก็คือมีค่ะ คุณจะโชคดีมากขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเอง มาดูวิธีคิดและก็วิธีปฏิบัติตัวของคนที่มีทัศนคติที่ถูกต้องตามคำอธิบายเรื่อง unfair advantage กันค่ะ คนที่มีทัศนคติที่ถูกต้องจะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนโชคดี คนที่คิดว่าตัวเองโชคดีเนี่ยเขาจะสังเกตแล้วก็จดจำเหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้บ่อยกว่าคนทั่วไป พวกเขาจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆบ่อยมาก ก็เลยมีแนวโน้มที่จะลงมือทำจากโอกาสที่มองเห็นมากกว่าคนทั่วไป พอเห็นเหตุการณ์ดีๆอยู่บ่อยๆ เห็นโอกาสดีๆอยู่บ่อยครั้งเนี่ย ก็เลยทำให้พวกเขายิ่งดูเหมือนเป็นคนโชคดีมากขึ้นนะคะ ถ้าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนโชคดี เราก็จะโชคดีมากขึ้นค่ะ ทัศนคติที่ถูกต้องอย่างที่2ก็คือ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆมาบ้างแล้ว การเชื่อความรู้สึกลึกๆข้างในตัวเอง จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่า คนที่มีทัศนคติที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะขอบคุณโชคที่ตัวเองเคยได้รับในอดีต ความรู้สึกขอบคุณจะยิ่งทำให้คุณมองเห็นเหตุการณ์ดีๆ เพิ่มการรับรู้โอกาสใหม่ๆในอนาคตได้มากขึ้นนะคะ และเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น ตัวเขาจะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆ ท่ามกลางความทุกข์ยากนั้นได้ แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์นั้น พอสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อย คนที่โชคดีก็มักจะมองอุปสรรคเป็นแค่เรื่องชั่วคราว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ปัจจุบัน แทนที่จะไปมองว่าความเลวร้ายจะอยู่ตลอดไป เดี๋ยวมันจะทำให้อะไรยิ่งแย่ขึ้นไปมากๆกว่านี้อีก พอเรามองเห็นแง่ดีในสถานการณ์ที่ไม่ดีได้ วิธีคิดแบบนี้ พวกเขาก็เลยดึงตัวเองกลับมาได้ไว ตั้งหลักได้เร็ว แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ได้ต่อไป ไม่จมอยู่กับความทุกโศกหรือว่าโกรธแค้นนะคะ และข้อสุดท้าย คนโชคดีจะสร้างผลงานที่จับต้องได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ออกไปพบปะผู้คนให้มากขึ้น ไปงานกิจกรรมต่างๆมากขึ้น ทำคอนเทนต์เล่าเรื่องธุรกิจตัวเองออกไปให้มากขึ้น ผลิตสินค้าและก็บริการใหม่ๆ เผยแพร่ออกไปให้มากขึ้น รับฟังข้อเสนอแนะจากผู้คน แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆออกมาให้โลกได้เห็น การเพิ่มจำนวนผลงานที่จับต้องได้เป็นวิธีที่ทรงพลังมากในการเพิ่มโชคของเรา เพราะว่าไม่มีคนมาคอยนับจำนวนครั้งที่เราพยายามหรอกนะคะ คนเขาจะมองเห็นก็เฉพาะสิ่งที่ตาของพวกเขามองเห็น มีผลงานเป็นชิ้นๆให้พวกเขาจับต้องได้เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือเสาหลักต้นที่ 3 ของ Unfair Advantage ค่ะ เป็นเสาต้นที่มีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะ นับได้ทั้งหมด 14 ข้อย่อยเลยค่ะ ถ้าเรารวมกับสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกัน ซึ่งมี 12 ข้อย่อยเนี่ย ตอนนี้เราคุยเรื่อง Unfair Advantage กันไป 3 เสา 1 ฐานราก รวมทั้งหมด 26 ข้อย่อยแล้วนะคะ คุณคงจะเห็นแล้วว่า unfair advantage บางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ แต่บางอย่างเราสามารถเปลี่ยน และบางอย่างเราก็ทำเพิ่มได้ Unfair advantage เรื่องสถานที่และโชค มีทั้งสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็ควบคุมไม่ได้ แล้วคุณล่ะคะ มี unfair advantage ข้อไหนที่คุณเพิ่งค้นพบว่า จริงๆ ตัวฉันก็มี unfair advantage ข้อนี้อยู่เหมือนกันนี่นา เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นัดจะรออ่านอยู่ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าอีก 2 เสาหลักที่เหลือคืออะไรนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย เดี๋ยวมาต่อกันสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ live well อย่าลืมว่า คนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ